นี้
เอาข้างล่างไปแตะต่ำกว่าคิ้วอีกใช่ไหม
ใช่นั่นเห็นไหมมันจะเสมอคิ้ว
ไม่อันนี้ฟันล่างนี้ต้องอยู่ต่ำกว่าคิ้วหรือเปล่า
ใช่อยู่ต่ำกว่าถ้า
ต้องต่ำกว่าคิ้วนะถ้าเสมอคิ้ว
ผมเปียกน้ำต้องต่ำกว่า ถ้าผมแห้งต้องให้อยู่พอดีเลย
พอดีเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
มันมีข้อต่อรองคือผมเปียกน้ำต้องให้ต่ำกว่า
ข้อต่อรองอย่างนี้
แล้วเวลามันแห้งมันจะดีดขึ้นไป นั่นแหละคือข้อต่อรองมัน
แล้วถ้าผมเขาหยิกแบบนี้ล่ะ
อย่างนี้ไปลื้อของเขาไม่ได้
ไปลื้อของเขาไม่ได้เลยนะลื้อไม่ได้ลื้อโกรธกันเลยนะเนี่ย
หมดกันเลยมันจะสั้น
จะไปยืดไปอะไรเขาไม่ได้เลย
ถ้าเขาไม่สั่ง
อย่างนี้ต้องทำเผื่อไว้เลยนะเพราะ
เผื่อไว้เผื่อไว้
ผมจะดีดอย่างนั้นก็ต้องทำยาวลงมาจาก
ใช่
นั่นนิดนึง
ใช่
อันนี้ช่างที่ดีจะต้องทำยาวลงมาอีก
ใช่ เผื่อไว้
เผื่อไว้ก็เรียกเผื่อไว้
ครับ เผื่อไว้
จะไปทำพอดีเป๊ะไม่ได้เหลือมันย่นมันดีดขึ้นมา
มันก็จะเขินถ้าพอดีเป๊ะมันก็ดีดขึ้นอย่างนี้
ใช่พอดีเป๊ะไม่ได้อันนี้เป็นหลักการนะครับ
ต้องเผื่อไว้ เผื่อเราใดด้วยอะไรด้วย เผื่อเราเซ็ตผมด้วยอะไรด้วยมัน
เผื่อ อันนี้เผื่อไว้เผื่อไว้นะครับ
ครับ
ลองฟังอาจารย์อ้อนนะครับ อาจารย์อ้อนอยู่ด้านหลังก็ตัดด้านหน้าได้อยู่ด้านหน้าก็ตัดด้านหลังได้
เราก็
จริงไหมครับอาจารย์อ้อน
ตาเราดูอยู่ตาเรา
ตาเราดูอยู่
ตาไม่ใช่ผัวยายนะ
ครับ
ตาเป็นผัวยายนี่ดู
ดูทำไมดูแต่ตาทำไมยายไม่ดูครับ
ยายไม่ได้เอา
ยายเสียไปยัง
ยายเสียไปแล้วยายไม่ได้เอาตามา
อ๋ออย่างนั้นเองใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวตรงนี้ล่ะเอาบอกด้วย
ตรงนี้ผมเขานอนทับมาใส่หมวกมาแต่เราก็เผื่อไว้ว่าให้อยู่ในแนว
อยู่ในแนวนี้
นี้
แนวนี้แนวนี้
ดูนะฮะ ถ้าขึ้นสูงไปมันก็จะสูงไป
มันสูงนะเด็กขึ้นสูงก็จะสูง
เวลาใดแล้วมันจะไม่เข้าทรง
ใช่จะไม่เข้าทรงเขาก็จะมาวีนเอาอีก
เซตผมแล้วจะไม่เข้าทรง
ใช่
ครับ
จะขึ้นสูงเกินไปต้องเผื่ออย่างเดียวเลยนะอาจารย์อ้อนเนี่ยเผื่ออย่างเดียวเลย
เผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อไว้แล้ว พอเผื่อเสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้ถ้าเวลาใดเดี๋ยวมาดู
ทำยังไงครับทำยังไง
สมมุติว่าเราไม่มีใด
จะดู สวัสดีครับ
ดูนะฮะสมมุติว่าเราไม่มีใด
ไม่มีใด
เราก็หมุนหมุนหมุน
เราหมุนแบบนี้เลย
ดูก่อนว่าผมเขานอนทับมาจริงไหม
เราหมุนอย่างนี้เลยเนาะ
หมุนอย่างนี้แล้วก็เขาเรียกม้วนโลม้วนใดม้วนแกนเป่าผมเนี่ยอย่างนี้นี่
ครับ อ๋อม้วนใดเขามาดึงเขามาอย่างนี้
ดึงดูอย่างนี้นี่
เขาจะเจ็บไหมเนี่ยเขาจะเจ็บไหม
อย่างนี้ เจ็บก็ต้องทนไม่ทนก็
ต้องทน <laughs> ต่อทหารด้วยทน
เจ็บก็ต้องทนอย่างนี้ครับอันไหนมันเกินมาเรากรรไกรมันหนีบออก
เจ็บ ครับ
โอ้
โอ้โหใช้โหมดทหาร
สวมแล้วมงเสา
โมงเสาโม
นี่เห็นไหมครับดูนะครับ
มาเมื่อวานที่แล้วครับ
นี่ดูครับนี่ พอเราดูปั๊บเราก็หันข้างหน้ามาดูทีนี้
หันข้างหน้ามาครับหันข้างหน้ามา
ว่า Channel A กับ Channel B เข้ากันหรือไม่
ผมไม่รู้ละอาจารย์ต้องดูเองตาอาจารย์เอียงไม่ใช่
เป็นภาษาอิเล็กทรอนิกส์อย่างนี้มันก็ธรรมชาติของเขาธรรมชาติของเขา
ครับ เอียงไหม อาจารย์จะ มองว่าตรงก็ตรงถ้ามองว่าไม่ตรงก็คือไม่ตรง
ตรงครับนี่อย่างนี้ดูนี่ตรงนี้นิดนี้
อาจารย์ต้องแต่งแล้วครับตอนนี้เราต้องบอกการแต่งเขาว่า
วิธีแต่ง
โอเคทางนี้จะยาวกว่าเนี่ย
ยาวเพราะเขานอนทับถ้าเราไปตัดปุ๊บถ้าเกิดเขาสะบัดมามันจะขึ้นไป
ทางนี้จะสั้นกว่า นะ
เราเผื่อ
อาจารย์
งูไม่หนักหัวคนถาม
โม้ไม่น่าหัวใครครับ
ไม่หนักหัวคนถามอ่ะ
ครับ ไม่ได้โม้บอก
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้ครับ
สมรักคำสิง
แต่พูดมากไปหน่อยนึง
สมรักคำสิงอ่ะ
ครับไม่ได้โม้แต่พูดมากไปหน่อยนึง
ทีนี้ก็เทสดูด้วยเยล
retest retouch retest retouch มา
โกนหนวดโกนเขาด้วยเนาะ พร้อมเลยนะเห็นไหมครับ
ครับแต่งอย่างนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
ครับผมอยากโศกเนี่ยเอาหวีหนามาเอาหวีบะเอาหวีโต้ ขนาดห่างมา
อีโต้
แล้วก็ไล่ปลายดูว่ามันเท่ากันไหม
ครับ
ทำเหมือนกับเราเอามือคีบแหละแต่ว่าเราต้องไล่ดูทุกเส้น
ไล่ดูทุกเส้นเลยนะจับทุกเส้นเลยนับทุกเส้นเลยนะผม
ครับ นับเลยครับอย่างนี้นับตอนนอนมันเช็คง่าย
นับเลยนะ
ตอนอย่างนี้เนี่ยเส้นไหนยาวเราก็ตัดออกอย่างนี้เนี่ย
มันจะง่ายนะ ตัดออกแล้วจะมีการแหว่งไหมถามจริง
ที่มัน ไอ้ที่มันงอนเนี่ยมัน
มันจะแหว่งไหมครับอาจารย์
ไม่เพราะว่าไอ้ที่มัน
ไม่ได้ลุกนั่งมาแหว่งกลายเป็นทรงใหม่เลยนะเนี่ย
งอนน่ะเราจะบอกเทคนิคเขาว่าไอ้ที่ผมมันงอนน่ะคือ เราไม่เช็คปลายผมให้ละเอียด
อ๋อ
แล้วมันก็หวีไม่เท่ากันแล้วมันก็ไปแล้วมันก็จะงอนแล้วผมเขาเป็นผมอยากโศกด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
ทีนี้เรามาเช็คอย่างนี้แล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเส้นไหนมันยาวมากเส้นไหนมันยาวน้อย แล้วเราก็จะได้รู้ว่ามันเท่ากันทุกเส้น
อ๋ออย่างนี้เลยเนาะ
เห็นไหมครับถ้าไปเราไปเช็คอยู่ตอนข้างบนน่ะตอนเขานั่งอยู่น่ะมันเช็คยากฮะ
มันเช็คยากใช่ไหมอ๋อต้องเช็คแบบนี้
ครับ ตอนนี้เรากะได้เลยอย่างนี้ว่าจะเอาขนาดไหนเอายังไงเส้นไหนมันยาวมากยาวน้อยเราจะรู้
ครับ ครับ
เห็นไหมครับ โดยที่ว่า ตอนที่ ถ้าท่านบอกว่าอย่างนี้ก็ได้เนี่ยถ้าเช็ค
ครับ
เขาเรียกซอยปัตเตอร์เลียนเนี่ยอย่างนี้นี่
ครับ
อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้เพราะตอนนอนมันทำได้ใช่ไหม
ครับ
นี่ทำอย่างนี้แล้วก็ scissor อย่างนี้ก็ได้
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
แล้วก็จะ scissor อย่างนี้ก็ได้สมมติว่าเรากำไป
กำ
เราก็ขยับมาให้มันรีดให้เท่ากันแล้วก็
ปั้นเลยนะ
scissor
Scissor scissor scissor อย่างนี้
ครับ เช็คปลายผมให้มันไม่ให้มันงอนไม่ให้มันชี้แล้วก็จับหัวเขานี่ขยับให้ได้ฉาก
ครับ โอ้โขกอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่ได้โขกก็เราก็วางเบาๆ 3 ครั้ง
แล้วลูกค้าจะมาอีกไหมเนี่ยถามจริง สามครั้งเลยนะ
ที่ทำ ไม่ตายก็คางเหลือง
สามครั้ง <laughs> ลูกค้าไม่ต้องมาแล้วผมว่านี่
3 ครั้ง
เลิกเลยเลิกคุยเลิกคบเลิกมาเลยร้านนี้ทุลักทุเลบาร์เบอร์
ไม่ตายก็คางเหลือง ที นี้เราก็ดูอย่างนี้ครับเนี่ยทรงผม
อนาถาบาร์เบอร์
ครับแล้วก็ฉีดน้ำใส่ยิวใส่เดฟ
ครับ
แล้วก็เอาขึ้นมาก็เสร็จแล้วครับเนี่ย
ต้องฉีดเจลฉีดเจลด้วยเนาะ
มีเจลมีเดฟมีตัวที่เขาทำให้ทรงผมจับร้อน
อ๋ออย่างนี้เลยเนาะอาจารย์โอ้โห
ครับนี่ทรงเขาเป็นทรงรับลมร้อนทรงวัยรุ่นเขา
ทรงนี้ก็จะเป็นเหมือนนั่นน่ะดราก้อนบอล
ได้หมดเลยนี่เห็นไหมเขาจะหวีอย่างนี้แหละครับนี่
ได้เลยเนาะ อ๋ออย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้
นี่ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย
พอใจกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
พอใจมาก
พอใจกี่เปอร์เซ็นต์ พอใจมากนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์น้อยและขอบคุณมากครับนายแบบสวัสดีครับ